มีโอกาสพาท่านมาดูแปลงสาธิต ที่ตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นนาหว่านนะครับ ท่านจะได้เห็นนะครับการปรุงดิน ท่านเห็นไหมฮะเป็นจุดเป็นจุดอยู่นั่นนะฮะ นี่คือปุ๋ยเรือใบแดงของแท้นะครับ ที่ลงตั้งแต่ ต้องบอกว่าตั้งแต่ ตั้งหน่อเลยนะครับ ท่านจะเห็นนะฮะ นี่ฮะ จะขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้น เขาลองพื้นเลยนะครับตอนนี้นะ
วันนี้ได้พาพี่น้องมาชมนาข้าวนะคะ ที่ใช้ปุ๋ยเรือใบแดงค่ะ ตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงค่ะ ต้นข้าวโกหกไม่เป็นนะคะลำต้นแข็งแรงค่ะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ใช้ปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ นาติดกันเลยนะคะ เห็นผลชัดเจนค่ะ วันนี้พาพี่น้องมาดูนาข้าวนะคะ ที่ใช้เรือใบแดงสอบสีทองของเรานะคะ ดูรวงข้าวแต่ละรวงค่ะ ยาวมากเลยนะคะ เสมอกันเลยค่ะ ต้นข้าวนะคะ ไม่ใช่ต้นอ้อย จะมาดู ต้นข้าวนะคะ พาพี่น้องมาดูต้นข้าวที่ใช้ปุ๋ยเรือใบแดงสอบสีทองเรานะคะ
1
เอาอานับดังๆ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33
ปัดโท
34 35 36 37 38 39
ใส่ก้าจะกีบค่ะอ่ะ
ใส่กีบเดียวค่ะ
ปัดโท
ใส่ปุ๋ยตาเรือใบแดง
สอบสีท้องเหรอแมันบ่อ่ะ
ไล่ สอบสีทองกบ ไล่ละกระสอบจ้า
อ่ะใส่แบบใด ไล่ละกระสอบแม่นบ่ค่ะ
จ้า
ประทับใจเลยแม่นบ่ค่ะ
โอ้ยว่าจะประทับแล้ว
แถวนี้เขาเจ้าถามอาบ่ว่าอาใส่ปุ๋ยอีหยัง
ถามจ้า ถามว่าเขาคืองามแท้น้อใส่ปุ๋ยหยังน้อก็บอกเพิ่นว่าตาเรือใบแดงจ้า สอบสีทอง
กระสอบนี่แม่นบ่
จ้า
นี่ โอ้ข้าวงามคักงามแน่ ว่าสิมาเกี่ยวซอยปีหน้าบ่มาเกี่ยวดอกเก่ามันงาม <laughs> โอเคค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 เข้ากีบเดียว ได้22ต้นจ้ะ
เขากีบเดียวแตกกอออก22ต้นปาดโถ
จ้ะ
งามงาม นี่เจ้าของนาค่ะ